ลงอีก
เรียนมาหมด กล้องมัน แบบ กล้องมัน เป็นกล้อง AI สีเลย เฮ้ยโอ้
โอ้โคตรชัดอ่ะ
ห้ามหลีตานะ ห้ามหลิวตาใดตาหนึ่งนะหักคะแนนนะ เปิดตาทั้งสองข้าง
มันผมเห็นกล้องเลย เป็นกล้องใหญ่
ปลาเหี้ยเลย
แน่
ปลาก็มา
ใช่มือมันค่ะ
เห็นไหม
ไปยึด
พี่น้องโม
เฮ้ยมีปลาข้างในด้วย
เออก็มีน้องโมจับกระดาษ เออ
มันเป็นยังไง
ครับ
เอาภาษาไทย
มันมา
ไอ้พูนไทยไหม
ได้นำข้อสอบ
ไอ้ สินแรกบอกว่ามันอยู่ข้างเดียวครับ
ไม่ใช่
กูมันดับมันไม่ใช่นอนแล้ว
อะไรวะ
มันเป็นตัวอะไรลูก
ตัวอะไรผมจำ
เหมือนเม็ดข้าวสารเหรอ พารามีเซียม
มันเป็นนอนมันเป็นนอนนั่นแหละ
บุญ
อ่ะให้เพื่อนดูด้วย
เดี๋ยว
ถ่ายข้างๆนะเนี่ยได้ความสนกับไทยแต่มันไม่มาถ่ายรูปมา
เออแบบ ให้มันแค่นี้ไม่ต้องเห็นตัว
มา
ถ่ายให้คุณดูมาดูให้
เดี๋ยวไปนึง
ข้อสอง
เอาเลย รออยู่
สีนิวตรัล
เลส
เลสเรส
เออ
ข้อสาม สีผสมอาหารข้อสี่น้ำกันข้อห้า
สี่น้ำกันห้า แอซิดแอลกอฮอล์70%หรือแอลกอฮอล์ ล้างแผล
เออ
6สไลด์พร้อมกระจกปิดสไลด์
สไลด์
7
อะไรวะ
ใครเขียนให้
ครับ
ใครเขียนให้
เบี้ย
คิดเองครับ
เขียนเอง เออ
เป็นเบี้ย8หลอดหยด9คู่กัน10จานเพาะเชื้อ11กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ ผมว่าเนาะผมบอกแล้ว
แล้วของเราอ่ะ
ครับ
แล้วของเราอ่านจบยัง
แล้วก็
มันอ่านไม่ได้สักอันเลยครับ
ไม่
ก็ตามปากผมนั่นแหละ
แล้วก็ข้อ8หลอดอะไรวะ
นะ
ไม่
หลอดทดลองหลอดหยด dropper
ข้อ8 หลอดหยดข้อ9พู่กันข้อ10จานเพาะเชื้อข้อ
ไม่ใช่
ข้อ11
เอาปู
แล้วก็ข้อ11กล่อง
กล้องไง
เออกล้อง
เออต่อไป
กล้องจุลทรรศน์ใช้แสง
เอาผลการทดลองให้ฟังหน่อยผลการทดลอง ใช่ไหมเอาผลการทดลอง
ใช่ครับ
เอาละอ่ะ
นะครับผมกัน
จะเห็นได้ว่าสีที่ละลายใน
เป็นตัวแบ่งสิ่งมีชีวิตเช่น ใน
อะไรอ่ะไม่ออก
อะไรวะ
เขียนเองอ่านไม่ออกเลยนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
การทดลอง
ตายตาย